สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะ ที่มีพลังงานดึงดูดเข้ามารับชมคลิปของแม่หมอฟางในวันนี้นะคะ วันนี้แม่หมอฟางยังไม่มีหัวข้อคลิปมาให้พลังงานของเพื่อนๆเนาะในการตั้งชื่อหัวข้อคลิปกันดีกว่าแม่หมอฟาง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ขอบคุณจักรวาลที่ทำให้เราได้มาเจอกัน แล้วก็เรียนรู้เติบโตไปด้วยกันนะคะ วันนี้แม่หมอฟางใช้ไพ่สองสำรับเนาะหรืออาจจะมากกว่าก็ได้นะ ตามภายในเลยแล้วกัน เต็มที่นะคะ ประมาณนี้นะขอเช็คพลังงานตัวตนของเจ้าของคลิปก่อนดีกว่าเนาะเราจะได้รู้ว่า พลังงาน ตอนนี้ของทุกท่านเป็นยังไง เชื่อว่าหลายๆท่านจะมีคำถามขึ้นมาว่า โอ้โห มันมีการเปลี่ยนแปลงอะเยอะมากอะก่อนหน้านี้ที่ที่สำหรับตัวแม่หมอฟางที่สัมผัสได้นะคะ หรือว่ารับรู้มาด้วยตัวเองนี่แหละ เร่งกระบวนการหนักมาก ทุกอย่างเลยทุกด้านเลยจักรวาลเร่งมากคนที่มีภารกิจก็จะเร่ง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 สุดๆให้มันเจอเหตุการณ์หรือสถานการณ์ใดเลยหรือคนที่ทำมาอยู่แล้วก็เข้าภารกิจอยู่แล้วก็จะเจอเหตุการณ์และสถานการณ์เพื่อให้เรียนรู้เข้าใจแล้วก็เติบโตเป็นระดับขั้นตอนต่อไปแต่รู้สึกว่ามันจะ ค่อนข้างที่จะ ดูเดือดนิดนึงเนาะในในช่วงนี้นะคะ เร่งมากพลังงานอัพเวลมากกว่าปีที่แล้วจริงๆนะคะหลายๆปีที่เกิดขึ้น แต่เชื่อไหมว่าทุกคนจะผ่านไปได้ ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้และไม่มีอะไรที่ คุณจะผ่านมันไปไม่ได้เลยนะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไฮเซลที่ปกปักรักษาเพื่อนๆที่มีพลังงานเข้ามาชมในวันนี้ค่ะขอเช็คพลังงานเจ้าของคลิปค่ะ อืม อืม ใบแรกก็เด่นมากๆเริ่มด้วยดี เดอะฟูก็มาจริงๆทรงพลัง เอาอยู่ ว้าวพลังงาน กำลังวังชา เอ้า ไม่ธรรมดานะคะ เจ้าของคลิป เต็มอิ่มนะเสี่ยงโชค นะคะเติบโตแม่ เจ้าสำราญพลังงานใครพลังพลังงานข่าวดีอะเนี่ยข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเป็นพลังงานของคนที่มีพลังงานไวบเรชั่นสุขบวกอะ เหมือนคุณผ่านอะไรมาแล้วก็แบบว่า นี่นี่แหละเส้นทางนี่แหละชีวิตนี่นี่แหละการเติบโตการเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในจุดที่หลายๆคนหลายๆท่านน่ะเข้าใจในเรื่องของพลังงานเยอะแยะมากมายเรื่องเหนือธรรมชาติเรื่องที่มีมาอยู่แล้วแต่เราดันไปรับรู้อย่างเงี้ยมารับรู้อย่างนี้ดีกว่ามารับรู้แล้วก็เข้าใจแล้วก็เติบโตหลายๆท่านเป็น healer เนาะแล้วก็เป็นผู้สร้างผู้ให้เป็นพลังงานของ เพศหญิงเยอะ เพศชายก็ได้ด้วยเช่นกัน balance balance นะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของคนที่จะได้รับทรัพย์อะ อันนี้เรื่องเรื่องที่แบบว่ารับทรัพย์เอาจริงๆถ้าถ้ามองในเรื่องของเทพก็พระพิฆเนศ ดลบันดาลความ success ความสำเร็จนะคะ ทุกสิ่งทุกๆอย่าง ถ้ามาพูดในเรื่องของพลังงานพลังงาน ที่สุดอะ ไม่มีที่สิ้นสุดต้องบอกอย่างนี้ คือจะเจออะไรก็ตามคุณเอาอยู่ แล้วก็ด้วยพลังงานภายใน คุณเรียนรู้เข้าใจอะ พอพอรู้ว่าตัวเองอะมีพลังงานแบบเนี้ย vibration อ่าตกมาเนี่ย มันไม่ใช่เพราะบุคคลรอบข้างโดยซะทีเดียว มันอาจจะเป็นพลังงานมวลรวม มันอาจจะเป็นเพราะข้างในกระตุ้นเพื่อให้คุณได้ take action หรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง แบบเนี้ยก็อาจจะเป็นไปได้ พอคุณเข้าใจปุ๊บ คุณเล่นแร่แปรธาตุเลย คุณไม่แบบไม่ย่ำแหละ ไม่กระวนกระวาย ไม่ดึงดูดสิ่งที่แบบว่าอ๋อ พอเรารู้ปุ๊บ คุณดำเนินไปอีกด้านนึงเลย เข้าใจพลิกแพลงสถานการณ์เก่งนี่คือพลังงานของคุณ ว้าว พลังงานดีมาก พลังงานนี้เป็นข่าวดีนะคะ energy ของคนที่กำลังจะได้ รับของขวัญนะ เป็นพลังงานจริงๆ high energy แบบ พลังงานสูงมาก พลังงานของคนที่กำลังจะได้รับของขวัญกำลังที่จะก้าวไปอีกขั้นกำลังจะได้เติบโตกำลังเลื่อนขั้นกำลังปรับพลังงานกำลัง transform กำลัง ถ้าคนที่ดึงดูดอะความสำเร็จอะคุณสูดหายใจอีกไม่เท่าไหร่อะอะความสำเร็จมันรออยู่ตรงหน้า อันนี้คือพลังงาน ไม่ได้โอเวอร์นะอันนี้คือพลังงาน ทุกๆอย่างเปลี่ยนได้ด้วย พลังงาน ของแท้เลยนะคะ เจ้าของคลิปวันนี้ ข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ภายใน ห้าวันได้ เจ็ดวันได้ แปด สอง เจ็ด ประมาณนี้ไม่เกิน ไม่เกิน แปด วัน ข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆไม่เกิน แปด วันเนี่ย เอานะ อ่ะขอไพ่อีกสำรับนะคะ ในการมาสื่อสารในวันนี้นะคะ ให้กับพี่ๆเพื่อนๆเนาะ เอ้าได้รับของขวัญน่ะ ต้องบอกว่าผ่านอะไรมาแน่ๆ ได้รับของขวัญชิ้นใหญ่นะ อ่ะเรื่องโชค ถ้าใครที่ดูไพ่อยู่เมื่อกี้ก็เรื่องเสี่ยงโชคก็ขึ้น แต่แม่หมอฟังว่าอ่ะแล้วแล้วแต่คนอีกเนาะ บางคนบางท่านอะได้ บางคนบางท่านมันจะมาในรูปแบบอื่น ของขวัญที่คุณกำลังจะได้รับ หรือข่าวดีที่คุณกำลังจะได้รับ มาดูกันว่าข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆไม่เกินแปดวันนี้คือเรื่องอะไรคะ ตามหน้าไพ่ ว้าว ยินดีด้วยแม่หมอฟางดีใจด้วย ดีใจกับเพื่อนๆนะอยู่เคียงข้างกันมา เวลาที่พอพอมันจะผ่านอ่ะ มันแป๊บเดียวนะ ดูต้นปีจนมาถึงตอนนี้จะเข้าเมษาและปีใหม่ไทย แป๊บเดียวจริงๆ กับเวลา ช่วงเวลา transform เท่าที่แม่หมอฟาง สัมผัสได้ถึงพลังงานที่มันใหญ่ๆใหญ่ๆใช่ไหมคะ มันก็จะมีเมษาใช่ไหม แล้วก็พฤษภาฟ้าใหม่ใช่ไหมคะ แล้วก็สิงหาพอเท่าแปดแปดแปดอย่างเงี้ย พลังงานแรง แล้วก็ กันยานี้เหมือนสภาวะจำศีลนิดนึง อ่า จำศีล กันยานะ ตุลานี่ตัดสินนะคะ ตัดสิน เงียบไต่ตอง ไต่ตอง สงบไต่ตอง แล้วก็ตัดสิน สิ่งที่ไม่ใช่ก็จะออกไป ตุลา พฤศจิกา ธันวานี่จะเป็นช่วงรอยต่อที่ชีวิตแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นะคะ แล้วก็จะลงล็อก นะ อันนี้คือพีคๆในแต่ละเดือน พลังงานมันก็จะแบบ ลันๆหน่อย เอาเรามาดูกันก่อนดีกว่าเนาะว่าข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆ ในอีกแปดวันนี้คือเรื่องใดบ้างคะ มันมีหลายๆมิติอะเนาะ มิติการใช้ชีวิต มิติทางด้านพลังงาน หรือมิติการแบบว่า ย้อนกลับไปมา มันอยู่ที่ว่าสภาวะจิตของคุณอยู่ในรูปแบบใด คุณโฟกัสที่อนาคต คุณดึงดูดอะไร ทุกๆอย่างมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ขึ้นอยู่ที่ปัจจุบันขณะ นะคะ อยู่ดีๆก็อยากพูดสิ่งนี้เนาะ เชื่อว่าคนที่เข้ามารับชมรับฟัง สิ่งหนึ่งเลยนะที่อยากจะบอกคุณ คุณเก่งมากๆ คุณผ่านทุกอย่างมาได้ คุณได้เติบโตแล้วคุณได้เรียนรู้ เข้าใจจากสถานการณ์จริง พาตัวเองไปสัมผัส พาตัวเองไปเรียนรู้ และกรองด้วยตัวคุณเอง นะคะ วันนี้แม่หมอฟางอาจจะมาเพื่อทำให้คุณมั่นใจได้มากยิ่งขึ้นว่าคุณผ่านแล้วนะ กับ กับบททดสอบนั้น คุณผ่านแล้วนะ กับเหตุการณ์และสถานการณ์นั้น มายืนยันว่าคุณเข้าใจจริงๆแล้วนะ มันไม่มีถูกไม่มีผิดนะ สิ่งที่เราเข้าใจกับสิ่งที่บุคคลรอบข้างเข้าใจ มันอาจจะแตกต่างกัน ความแตกต่างคือสิ่งที่สวยงาม ที่โลกใบนี้มี ความแตกต่างทำให้โลกมีสมดุล แต่มันอยู่ที่ว่าคุณจะเข้าใจในรูปแบบใด มีคนที่เข้าใจในแบบเรา เราเปลี่ยนใครไม่ได้ เราเปลี่ยนได้คือ mindset การกระทำคำพูด คือคุณจะต้องมีสติ สมาธิ คือมีสมาธิ มีสติอยู่กับปัจจุบัน ปัญญามันถึงได้เกิด เวลาคุณกระทำสิ่งต่างๆ มันเลยเป็นไปตาม ขั้นตอน หากมันมีการเปลี่ยนแปลง เราจะวางใจยังไง ในการยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างในเส้นทางของชีวิต มันพลิกผันแน่นอน ถ้าคุณมาในเรื่องของพลังงาน มันจะมาตามแรงดึงดูดของเพื่อนๆเลยค่ะ ไม่ใช่ใครเป็นคนคอนโทรลชีวิตคุณ มีแต่ตัวคุณเท่านั้น วันนี้คุณมาถึงตรงนี้ได้ ดีใจด้วย คลิปพิเศษจริงๆนะ วันนี้นะคะ มาค่ะ ข่าวดี มา มา มาหลายรอบเนาะ แม่หมอฟาง พูดเองบ่นเองนะคะ ข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆ ในอีกแปดวันนี้คือเรื่องใดคะ ดีใจด้วยค่ะ แปดเหรียญ King of Swords หกดาบ ห้าไม้ หนึ่งถ้วย อืม Justice King King นะคะ King of Pen แปดมา แปด ดาบ Knight of Swords The Hermit สองไม้ <coughs> เรียบเรียงคำพูดก่อนนะ สิ่งข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆเลยคือ สิ่งใดก็ตามที่มัน มันเคยถูกเก็บไว้ ขอให้กลับมาทำ อันนี้คือคำพูดแรกนะคะ ยังไม่ไปข่าวดีนะ <coughs> การกระทำนำมาซึ่งสิ่งที่คุณปรารถนา นี่คือสิ่งที่อยากจะพูด เมื่อเพื่อนๆทำ take action ดึงดูดแบบที่ดึงดูด ทำสมาธิ ภาวนา แผ่เมตตา หรือโฟกัสสิ่งใดก็ตาม สิ่งนั้นๆมันจะปรากฏความชัดเจนกลับมาหาเพื่อนๆ ดุจดั่งใจหมาย ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์อะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิต จงนิ่งสงบให้ได้ มองให้ออก มองให้เห็น เห็นอีกฝั่ง เห็นอีกด้าน ทำความเข้าใจ ไตร่ตรอง แล้วเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวคุณเอง ข่าวดีที่จะมา มาจากงานที่คุณทำ ไม่ได้มาจากโชค ไม่ได้มาจากอะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูครูบาอาจารย์ ทีม support ของเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็น สถานที่ที่คุณอยู่ เทวดาที่ปกป้องรักษา รุกขเทวดา นางฟ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าอะไรก็ตามที่เพื่อนๆนับถือ ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่าง ทุกๆองค์ ทุกๆท่าน เขาอยู่ปกป้องคุณเสมอ ตรงเนี้ย ทุกๆท่านเข้าใจอยู่แหละ แต่มาในบริบทการใช้ชีวิต ขอให้คุณทำในสิ่งที่คุณกระทำอยู่อย่างสม่ำเสมอ ทำต่อไปด้วยทักษะที่คุณมี ด้วยปัญญาที่คุณมี ด้วยความฉลาดหลักแหลมที่คุณมี สิ่งที่คุณศึกษาได้เรียนรู้มา มันไม่ได้มานอนเนื่องอยู่ เนิ่นนานจนคุณไม่ได้เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ มันเป็นการที่คุณไปเรียนรู้สิ่งต่างๆ แล้วการใช้ของชีวิตของคุณมันเรียบง่ายมากยิ่งขึ้น แล้วมันจะมีโอกาสเข้ามาในชีวิตของคุณหลากหลายทิศทาง จงอย่าปิดกั้นเส้นทางที่มาของทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความสุข รายได้ บุคคล ก็ตาม ขอให้คุณเปิดกว้างและใช้ใจ อะไรที่เราไม่สามารถปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้ คุณต้องปล่อย คุณต้องวาง คนที่จะมา คนที่กำลังใช้ชีวิตอยู่ตอนเนี้ย คือตัวคุณนะ คือตัวคุณ คือตัวคุณ ไม่ใช่เสียงเรียกร้องภายนอก ไม่ใช่อะไรก็ตามที่มาพูดขัดเกลาคุณเพื่อให้คุณได้แบบว่าต้องโน้มน้าวให้คุณไปทำ ไม่ คุณเท่านั้น ฟังเสียง higher self ดีๆ ฟังและใช้ใจสัมผัส ใช้ใจสัมผัส ถ้าวันใดวันหนึ่งที่รู้สึกเขวเหลือเกิน แล้วมันมีเสียงว่าอันนี้ถามใจตัวเอง เอามือกุมไปที่หน้าอกตัวเองแล้วถามว่าสิ่งนี้ใช่หรือเปล่า ถ้ามันอยู่ในจุดที่ทำสมาธิกันแล้วก็ไม่นิ่ง หรือว่าอะไรก็ตาม ถามใจตัวคุณเอง คำตอบมันอาจจะยังไม่ได้มาณตอนนั้น แต่คำตอบมันจะมาในรูปแบบที่คุณวางใจได้จริงๆ นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกคุณนะ เพื่อนๆนะ ข่าวดีที่มา ไม่ว่าคุณกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเอาไว้ก่อนหน้านี้ ตอนนี้มันจะถึงเวลาที่คุณจะได้รับในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นปัญญาญาณ ต้องพูดอย่างนี้นะ ปัญญาญาณ ความมั่งคั่งเหลือเฟือที่มันจะเข้ามาในรูปแบบของทรัพย์ ทรัพย์เป็นวัตถุเงินทองก็ได้ มันมาได้หลายทิศทาง จงมองให้เห็นนะคะ เส้นทางตรงนั้น แล้วไม่ต้องไประลึกและอดีตเนี่ย ที่มันเข้ามา มันตีรวนขึ้นมาอยู่หลายๆตลบเนี่ย จงกลับมาทำสมาธิ กลับมาเป็นแสงให้ได้ เป็นแสงให้ได้ คุณเก่งมากแล้ว คุณเก่งมากแล้ว แล้วข่าวดีที่มันจะมา มันกำลังจะเข้ามา เหมือนเนี่ย เหมือนพูดไม่ค่อยได้เลยอะ เหมือนเขาไม่ค่อยให้บอกอะค่ะ แต่ต้องพูด ตอนนี้ก็พูดตรงๆเนาะ เพราะอะไรรู้ไหม เขาบอกว่าทักษะที่คุณมีนั่นแหละที่จะนำมาซึ่งข่าวดี ขอให้คุณทำต่อเนื่อง ขอให้คุณทำผลแห่งกรรม ผลแห่งการกระทำของคุณ มันถึงช่วงเวลาที่คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณเคยทำมาแล้ว เนี่ยคือสิ่งที่ไพ่เขาบอก มันมาได้หลายทิศทาง แต่คุณจะต้องวางใจก่อน คุณจะต้องปล่อยวางก่อน คุณต้องเชื่อมั่นก่อน คุณจะต้องไม่ขัดแย้งกับตัวคุณเองก่อน แล้วเชื่อมั่นในใจของตัวเอง แล้วมุ่งหน้าวางแผนต่อไปในอนาคต อยู่กับปัจจุบันวางแผนอนาคต จงมองให้เห็นสิ่งที่คุณทำ จงมองให้เห็นสิ่งที่คุณมี กระทำตามเสียงเรียกร้องภายใน ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใคร นี่คือสิ่งที่อยากจะบอก ไม่มีอะไรมาเหนี่ยวรั้ง หรือพันธนาการคุณไว้ ไม่มีโซ่ตรวนเส้นใดที่มา ลังคุณไว้ นอกจากใจคุณเอง นี่คือสิ่งที่แม่หมอฟางอยากจะบอก แล้วเชื่อมั่นในจิตในใจของตัวคุณเอง เชื่อมั่นในเสียงเรียกร้องภายในของตัวคุณเอง แม้สิ่งที่คุณจะทำมันอาจจะแตกต่างกับคนอื่นก็ตาม แต่ขอให้เชื่อมั่นทำตัวเองให้สำเร็จก่อน บุคคลรอบข้าง คนในครอบครัวหรือเสียงอะไรก็ตามที่เขาไม่ได้เชื่อมั่นหรือเขาไม่ได้สัมผัสได้อย่างเราต้องปล่อยวางนะ คนเรามีสิทธิเสรีในการในความคิดในการกระทำในคำพูด แต่พอเรามาเรียนรู้แล้วอะ คุณสามารถที่จะพาตัวเองไปสู่จุดที่นี่นี่แหละความสุขของชีวิต เมื่อเราเข้าใจตัวเรามากที่สุดอะ นั่นนั่นแหละคือเราเข้าใจทั้งโลก เข้าใจทั้งจักรวาล จักรวาลภายในและภายนอกสะท้อนซึ่งกันและกันเสมอ ปรับที่จิตที่ใจของเรานี่แหละ มันคือสิ่งที่สวยงามมากๆ แล้วข่าวดีตรงนี้มันจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ เชื่อมั่นในตัวเอง ไพ่ขึ้นมายันว่าสิ่งที่คุณทำอยู่แล้ว ขอให้ทำต่อไปเรื่อยๆ หรือคนที่ยังไม่ได้เริ่ม ก็เหมือนไพ่เมื่อกี้ก็คือเริ่มต้นด้วยดี เริ่มเลย เริ่มเลย แล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าคุณตอนนี้ตัดสินใจจะลงทุน ตัดสินใจจะทำอะไร ตัดสินใจจะทำภารกิจทางจิตวิญญาณ ตัดสินใจที่จะทำสิ่งต่างๆที่คุณพักเบรกเอาไว้ แล้วคุณก็มองเห็นว่า เออ เนี่ยเนี่ยแหละคือเส้นทาง ไปเลย ทำเลย แล้วทำตัวเองให้สำเร็จ นั่นนั่นแหละคือเสียงที่ดังที่สุด ที่มันจะกึกก้องในใจคุณ แล้วมันจะเป็นเสียงที่คุณไม่ต้องไปพูดให้ใครฟัง แต่ผลสุดท้ายความสำเร็จของเรา ความสักเซสของเรา คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ความสวยงาม ความปิติยินดี รอยยิ้มที่มันมากขึ้นบนใบหน้าของคุณนั่นแหละ นั่นนั่นแหละ คือเสียงตอบรับที่คุณจะเห็นตัวเอง มองตัวเองเยอะๆค่ะ โอบกอดตัวเองเยอะๆ คนในกระจกนั่นแหละ คือคนที่จะอยู่กับคุณตลอดชีวิต อยู่กับความเป็นจริง กอดตัวเอง จับตัวเอง อยู่ตรงไหน ทำอะไร ทำต่อ ทำต่อไป แล้วสิ่งนั้นๆจะนำมาซึ่งที่สุดของชีวิต ตามเสียงเรียกร้องภายใน เป็นข่าวดีที่ทำอยู่แล้ว เป็นข่าวดีที่กำลังจะทำ และเป็นข่าวดีที่นำมา King of Pen ค่ะ King of Pen เนาะ มันมาหมด คุณไม่ได้แบบว่าลงทุนโดยไม่มีสติปัญญาไม่ใช่ ก็มี King of Swords คนที่มีปัญญา มีความคิดฉลาดหลักแหลม วางแผนมาดิบดีแล้วว่าจะพาตัวเองไปข้างหน้า แล้วก็เชื่อมั่น เชื่อมั่นในตัวคุณเองนะ สิ่งที่มันติดที่มันคาใจ จงกลับไปเคลียร์ใจตัวเอง จะกลับมาโฟกัส ที่ เป้าหมาย ของตัวคุณเอง โฟกัสที่การกระทำของตัวเอง โฟกัสที่คำพูดของตัวเอง แล้วก็พาตัวเองไปสู่จุด <coughs> มุ่งหมาย ให้ได้นะคะ นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับเพื่อนๆนะ ท้ายที่สุดเลยนะ แม่หมอฟางเชื่อว่าทุกๆคน มีหลากหลาย พลังงานมากเนาะ วันนี้ที่เข้ามารับชมรับฟัง มีหลากหลายวาระ ในช่วงชีวิตและเจอทุกสิ่งทุกอย่างที่มัน มัน มัน มันผ่านเข้ามา จงเยียวยาตัวเองให้ได้ก่อน แล้วค่อยไปเยียวยาผู้อื่น ถ้ารู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยว ให้คุณเปิดใจให้กว้าง เพราะช่วงเวลานั้นทุกๆด้านเขาเร่งกระบวนการการทำงานอยู่เสมอ เมื่อคุณไม่สูดหายใจถามคุณก็หายใจไม่ออกหรอก เมื่อขาดอากาศหายใจเป็นไงคะ ตายค่ะ สูดหายใจเข้าลึกๆเป็นวิธีที่ดึงสติได้มากที่สุดเลยนะในช่วงเวลาที่มันมันรั้งไว้ ไม่ว่าอะไรก็ตามมัน มันจะสำเร็จได้มันอยู่ที่การ กระทำนะ การกระทำ คำพูดมันจะโยงใยแล้วมันจะชักจูงใจเรา เยอะมากๆแต่การเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นได้จากความคิดและการกระทำสอดคล้องกันกายใจจิตวิญญาณคุณสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกัน การกลับมาเชื่อมต่อกับภายในเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการที่จะทำให้คุณ พบกับความสำเร็จในชีวิตพบกับสิ่งที่ใช่พบกับโซล ของคุณแผนในชีวิตของคุณภารกิจในชีวิตของคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตใช้มีความสุขมากๆไม่ได้อะไร ไม่ได้มีติดอะไร ดีใจด้วยดีใจด้วยจริงๆค่ะ เพราะว่านั่นนั่นแหละคือเสียงวันนี้ก็คือมายืนยันว่าคุณมาถูกทาง แล้วคุณได้ทำคุณได้ส่งกระแสพลังงานสุขบวกส่งไปสู่โลกกว้างในพื้นที่ที่คุณอยู่ใน ในบริเวณที่คุณอยู่ จะกว้างน้อยเพียงใดคุณก็จะได้ทำในสิ่งที่คุณปรารถนาหรือสิ่งที่ใจคุณปรารถนา สิ่งนั้นๆ จะย้อนกลับมาในท้ายที่สุด เร็วช้าขึ้นอยู่ที่วาระของแต่ละคน ดีใจอ่ะ ไม่รู้จะพูดคำไหนแต่ดีใจด้วยนะคะเหมือนอยู่ด้วยกันมานาน แล้วก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ นะคะทุกๆสิ่งในชีวิตของแม่หมอฟางเชื่อว่ามันเร็วมันเร็วหลายๆด้านและเร็วหลายๆอย่างขอบคุณที่เรียนรู้เข้าใจแล้วก็เติบโตไปด้วยกันนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนะคะ อ่า ขอบคุณมากๆที่ทักกันเข้ามานะคะแม่หมอฟางดูดวง สิ้นสุดแค่สิ้นเดือนนี้นะคะ ต้องต้องบอกอย่างนี้แล้วยังไม่มีระยะเวลาเนาะค่ะ นะคะประมาณนี้นะอาจจะช้าอาจจะเร็วอาจจะนัดเลื่อนไปยันเมษาก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ขอบคุณมากๆขอบคุณที่อยู่ด้วยกันขอบคุณที่ติดตามกันแล้วก็ ด้วยรักค่ะเติบโตไปด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะ